แรงผลักดันของความสำเร็จหลายๆคนนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะเริ่มต้นยังไง วันนี้อยากจะบอกว่าแรงผลักดันที่มีผลกระทบต่อชีวิตที่ทำให้จากจุดที่อยู่ต่ำที่สุดเนี่ยกระโดดขึ้นมาจุดสูงขึ้นมาได้เนี่ยแรงผลักดันนั้นก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะนะคะ นั่นก็คือคุณแม่นั่นเอง เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคือไม่ว่าจะแบบช่วงแม่รวย แม่ก็แบบเลี้ยงดูอย่างดี อยากได้อะไรแม่ให้ เป็นจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ขอ แต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่แบบลูกมีแล้วแบบจะแฮปปี้อ่ะ แม่จะหามาให้ทั้งหมด แต่พอมาวันหนึ่งที่เราเจอจุดที่แบบตกต่ำย่ำแย่ธุรกิจติดขัดชีวิตแบบล้มเหลวอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแม่เลี้ยงเรามาได้ทั้งชีวิต แล้ววันนี้อ่ะเราจะทำยังไงให้ชีวิตของทั้งแม่และเราเนี่ยกระโดดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นแรงผลักดันว่าฉันอยากจะให้ชีวิตแม่ฉันดีขึ้น วันนี้หลายคนเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายในการเริ่มต้นทำสิ่งอะไรใหม่ๆ อยากจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณคิดว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ มันจะต้องเป็นอะไรเพื่อผู้คน มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น จริงๆเราไม่ใช่ สิ่งที่จะเป็นแรงผลักดันให้คุณลงมือทำ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยสำหรับใครบางคน มันอาจจะไม่มีค่าสำหรับใครเลย มันอาจจะไม่มีเหตุผลที่สวยงามเลิศหรูอลังการ แต่ว่ามันมีผลต่อจิตใจของคุณ แล้ววันนี้นะคะ ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็แม่ภูมิใจไหม
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมากนะคะ แล้วก็วันนี้พามาทานอาหาร เพราะว่าวันแม่เนี่ยจะไม่อยู่จะไปลาวก็เลยพามาก่อน วันนี้ก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน เป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนว่า ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่จุดไหน คุณก็สามารถก้าวกระโดดขึ้นไปและมีได้ยิ่งใหญ่กว่าทั้งหมดที่คุณเคยมีด้วยซ้ำ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ชใหม่มนัญญา สวัสดีค่ะ
เจาะเข้าใกล้ลูกเนาะ นี้นิดนึงนะครับ
<laughs> นะ อร่อยไหมวันนี้
อร่อยมากเลย
มีความสุขไหม
ความสุขที่สุดเลยค่ะ
เออ มีคนบอกว่าเห็นแม่ไปยืนร้องไห้อยู่
มันไม่ได้ร้องไห้
หรือว่าน้ำตาไหล
ใช่
ไม่ได้ร้องนะ แม่แค่น้ำตาไหล
แม่ดีใจ ดีใจในความสำเร็จของลูกทั้งสอง แล้วก็เห็นคนมา มันตื้นตันอะ เยอะกว่าครั้งก่อนเยอะมากๆเลย ไม่คิดว่าจะมีคนศรัทธาขนาดนี้เลยลูกสาวแม่เก่งมาก
อื้อหือ <laughs>
โอ้